อ่าได้ยัง อ่ะอยากให้ภูพูดถึงเบื้องหลังการถ่ายทำเมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง
เบื้องหลังการถ่ายทำโอ้โห ร้อนแรง
เออ
ร้อนแรงถูกใจทุกคนไปแล้ว
เออ
ก็มามาเปิดเบื้องหลังกันเบื้องหลังก็ วันนั้นเนี่ยคือตอนแรกภูรู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะมีการถ่ายแบบเป็นแบบเซ็กซี่หน่อยอ่าวันนั้น ตื่นเช้ามาก็คือเตรียมตัวมาอย่างพร้อมคือเราเนี่ย มันจะมีแบบ เทคนิคหลายๆอย่างแบบมีการแบบฟิตก่อนเข้าเข้าเซตจริงก็ตอนนั้นนี่คือแบบแต่งหน้าปั๊บแต่งหน้าไปนี่คือผมแบบนั่งใช่ไหมผมยกขายกขาไปด้วยให้มันแบบ
ฟิตอ่าวอร์มตลอดเวลา
นี่ <laughs> ให้มันแบบซิกแพคขึ้นแล้วก็แบบวิดพื้นอะไรอย่างนี้ครับก็ จนออกมาได้เป็นแบบคลิปที่ทุกคนเห็นนะครับก็เอาจริงสำหรับตัวภูแล้วก็ รู้สึกพอใจแล้วก็ แล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบแล้วก็สนับสนุนแบรนด์ Friendly Me มาจนถึงวันนี้ครับก็อันนี้เป็นงานงานครั้งแรกกับแบรนด์นี้ก็ อยากจะให้ทุกคนร่วมกัน สนับสนุนครับเพราะว่าเอาจริงมันอร่อยจริงทุกคน Friendly Me สุดยอด ใครที่อยากแบบสุขภาพดีหรือว่าแบบหุ่นดี หรือใครที่แบบฟิตเนสฟิตกล้ามแบบผมก็คือสามารถกินได้ครับเพราะว่ามันกินมันกินง่ายแล้วก็ อีกตัวหนึ่งอันนี้เป็น plant protein ก็คือสำหรับคนที่ อยากกินเป็นแบบ plant แล้วก็อีกตัวเป็นโปรตีนใสก็อันนั้นก็กินง่ายเหมือนกันแบบ กินง่ายหมดเอาจริงๆกินง่ายหมดก็ฝากไว้ด้วยครับ Friendly Me ครับ
อืมอย่างผลิตภัณฑ์มันส่งเสริมให้เรามีซิกแพคไงเพราะเมื่อกี้ภูบอกว่าเราเป็นคนกินแล้วไม่อ้วนมันก็เลยทำให้ ไม่มีกล้ามเนื้อที่จะแบบมันช่วยยังไงบ้าง
คือสำหรับคนที่บางคนที่ยังไม่มีซิกแพคเนี่ยอาจจะมีแบบ เรียกว่าไขมันหรืออะไรที่แบบ ต้องคุมอาหารหน่อยส่วนถ้าทุกคนอยากได้แบบโปรตีนล้วนๆเน้นๆเนี่ยก็คือเรากินตัว Friendly Me เนี่ยแทนก็คือเราจะตอบโจทย์ใน สารอาหารในชีวิตประจำวันก็คือแบบเราจะได้เป็นโปรตีนเข้าไปเต็มๆโดยแบบ ไม่มีแบบพวกไขมันอะไรทำให้ซิกแพคเนี่ยมันขึ้นได้แบบชัดแล้วก็ lean จนแบบกลายเป็นแบบนี้แล้วกันครับ
แสดงว่าเราก็ยืนยันว่ามันจริงมันไม่ได้ผ่านการ retouch เพราะมันเป็นภาพเคลื่อนไหว
ถูกเพราะว่าผมนั่งฟิตอยู่วันนั้นนะคือซิปไปเป็นร้อยหลายร้อยตอน
เออเออการเปลี่ยนแปลงเป็นไงบ้างกับอันนี้เรียกเข้าขั้นร่างทองยัง
ร่างทองหรือยัง อืม อันนั้นเป็นอันนี้เป็น อยู่ระหว่างขั้นกลางแล้วกันเพราะว่ามันมันมาในมาในช่วงที่ภูกำลังฟิตเตรียมเข้าซีรีส์พอดีเหมือนกันครับก็เรียกได้ว่าเวลานี่คือพอดีพอเจาะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่า
เข้ามาเต็มๆก็คือ อยู่ระดับปานกลางแต่เอาจริงก็ พอได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วเราก็แบบ up ขึ้นไปอีกเรื่อยๆนี่
อืม จริงๆตั้งเป้าไหมอยากได้ประมาณไหนอยากให้มันดูแบบ firm แบบเห็นชัดแค่ไหน
อยากได้ประมาณไหนล่ะครับก็ อันนี้อันนี้ทุกคนน่าจะเห็นว่ามันแบบ lean แล้วก็เห็นชัดแต่
อ่าใช่
ในอนาคตภายภาคหน้าอาจจะทำให้มันแบบ
เป็นก้อนๆเหรอหกแพ็ค
แบบให้มันแบบขึ้นมามากกว่าเดิม
อื
อื
มซึ่งจะสู้กับพี่สู้กับพาเวลได้
ม หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
อ่ะไม่งั้น
<laughs> คือเขานำผมไปอยู่ตอนนี้เขานำเลยอ่ะ
เขาไปไกลมากแล้วนะ
เขาโอ้โหเขาแบบ
เขาไม่รอด้วยนะ เออ
<laughs> ได้ผมจะตามไม่ทัน
ให้ภูฝากผลิตภัณฑ์ก่อน
ก็อยากจะฝากตัว Product Friendly Me นะครับเป็นโปรตีนที่อร่อยแล้วก็ถูกใจภูมากๆก็สำหรับคนที่อยากจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงหุ่นดีผอมเพรียวหรือว่าอยากจะมีกล้ามเข้าฟิตเนสแบบจริงจังเนี่ยก็สามารถกินได้ เพราะว่ามันตอบโจทย์ในทุกไลฟ์สไตล์เลยกันครับสามารถกินได้ในแบบวันที่เล่นฟิตเนสหรือว่าวันธรรมดาที่เราไม่เล่นเนี่ยก็กินแบบ ทุกวันเป็นแบบ everyday ได้ก็อร่อยแน่นอนครับขอฝากไว้ด้วยครับ Friendly Me ครับ
อ่ะ PitBabe สองไปถึงไหนแล้วครับเห็นบอกว่าถ่าย
อุ๊ย
ไปถึงไหนแล้ว
<laughs> ตอนนี้เหรอครับถ่ายไปหกคิวแล้วครับตอนนี้ PitBabe สองก็
อ่า
เพิ่งปิดเพิ่งปิดโลอูรันไป
อืม
ก็เรียกได้ว่า เป็นบรรยากาศที่คิดถึงแล้วกันเพราะว่า เอาจริงถ้านับจากตอนช่วงถ่ายทำนี่ก็คือประมาณ
ปี
ปี
เพราะว่าพอปีที่แล้วมันทบหนึ่งปี
ปีใช่มันทบมาอีก
แล้วนี้ปีอีกสองเดือน
หูนานมากก็คือ
อืม
คิดถึงการเป็นชาลีแล้วก็ได้กลับมารับบทนี้อีกครั้งก็ ยินดีมากๆแล้วก็ดีใจที่มีคนชอบมีคนมาสนับสนุนพวกเราทุกคนใน Pit Babe The Series นะครับก็ ซีซั่นสองนี้ก็อยากจะ ทำให้ทุกคนเนี่ย ประทับใจ ขึ้นมากกว่าเดิมอีกกว่าในซีซั่นแรกแล้วกันครับก็พยายามสุดๆเพราะว่าบอกเลยว่าโอ้โหบทหนักมากรอบนี้
อืม การเรียกชาลีกลับมามันยากไหมเพราะด้วยความที่หนึ่งปีมันถ่ายจบไปแล้วเราเราผ่านประสบการณ์มาเยอะแยะ
เรียกชาลีกลับมา
นอกจากใส่แว่นแล้วอะ
นอกจาก <laughs> นอกจากใส่แว่นตอนแรกนึกว่าเปลี่ยนแว่นไม่เปลี่ยนเราเราเน้นแบบ original เลย
อ๋อไม่เปลี่ยนเอาแว่นเหมือนเดิม เออ
เรียกกลับมายากไหมผมว่า ไม่ได้ยากมากเพราะว่ามันเอาจริงถ้าพูด บทชาลีกับตัวภูก็น่าจะมีความใกล้เคียงกันพอสมควรในระดับหนึ่งครับแล้วก็ยิ่งเป็นตัวชาลีในซีซั่นสองเนี่ยมันเหมือน มันคล้ายๆแบบตัวภูที่แบบได้เรียนรู้แบบต่างๆนานามา
ดูโตขึ้น
ผ่านงานมาหลายๆอย่างในปีที่ผ่านมาครับก็เหมือนเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากตรงนั้นแล้วก็มาเพิ่มในตัวชาลีให้มันดูโตขึ้นครับแล้วก็เป็นชาลี level up
อ่าแล้วคู่ของเรามันจะพัฒนาไปยังทิศทางไหน
ชาลีเบ๊บสำหรับชาลีเบ๊บนะครับก็ เป็น เป็นเขาเป็นคู่รักกันเพราะว่าเขาเป็นคู่รักกันตอนจบซีซั่นหนึ่งแต่พอมาซีซั่นสองเนี่ยบอกเลยว่ามันจะมีช่วง gap ที่หายไปที่ทุกคนรอเนี่ยก็คือเขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา มันก็ต้องอาจจะเกิดปัญหาคู่หรืออะไรตามมาเพราะว่าเราแบบมาอยู่ด้วยกันอยู่บ้านเดียวกันนะเป็นแฟนกัน ก็ เริ่มมีแบบ เรื่องต่างๆเข้ามาแล้วมีแบบเรื่องเซอร์ไพรส์มากมายบอกเลยมัน โอ้พลิกไปพลิกมา พลิกอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทางเชนสองห้าหนึ่งเขาก็ตัดตัดแบบตัดชึบพลิกไปพลิกมาแน่นอน
อืม จริงๆเรายังมีกังวลอะไรบ้างนอกจากหุ่นเราเพราะว่าหลายคนใน PitBabe ทุกคนปั๊มกันหมดเลย
จริงทุกคนปั๊มกันหมด
เราจะสู้เขาได้ไหมถ้าเราต้องไป
โอ้โหคือ
กังวลใครมากสุดถ้าจะต้องปั๊มสู้อ่ะ
พี่พาเวล โอ้โหคนนี้เขาแบบฟิตเต็มที่เหมือนกันโอ้โหแล้วแบบเขาบอกเขาจะเอานมบีบหน้าผม วันนั้นอ่ะ เขาบอก
แต่เขาเป็นผัวเมียนะเขาจะมาบีบหน้าอะไรเรา เออ
โอ้โห
เป็นไงบ้างกังวลกังวลแล้วมีถามพี่พาเวลว่าถ้าอยากได้อย่างหุ่นอย่างพี่ต้องทำยังไง
เอาจริงมัน คือเขาเนี่ยนำผมไปในเก้าหนึ่งอยู่แล้วตั้งแต่เริ่ม
สามเก้าแล้ว
ไลน์ตอนนี้สามเก้าแล้วตอนนี้ก็คือแบบ เขาบึกมา
เออเออ
คือผมเนี่ยก็จะน่าต้องใช้ความไหล่กว้างเข้ามาช่วยอ่าแล้วก็ความลีนแล้วกันผมเน้นมาทางทางนี้แต่ว่าก็จะเพิ่มให้ มันดูแบบหนาขึ้นในทุกทุกด้านครับเพื่อให้
เออ
เพื่อให้มา ทัดเทียมสู้กับเบฟได้
มีขอมีขอเคล็ดลับเบบไหมว่าต้องหุ่นอย่างเบบต้องทำยังไงต้องกินยังไงหรืออะไรยังไง
ของพี่พาเวลเขาจะเน้นเป็นแบบกินคลีนเป็นเป็นแบบ กินเพราะว่า เขาอยากได้แบบให้มันเห็นชัดๆแต่ว่าแบบอ่าผมแบบ
อืม
train กับพี่นัททิวอย่างเงี้ยครับก็ ส่วนของผมมันน่าจะแตกต่างกับของพี่พาเวลเพราะว่าผมนี่ lean อยู่แล้วผมเนี่ยต้องการกินให้มันขึ้นให้มันแบบ
เราต้องกินให้อ้วนก่อน เอ
แบบบิ้วขึ้นมาได้ครับก็ กินให้ได้มากที่สุดเอาจริงๆกินแบบกินสนั่น
อยากไหม
อุ้ยการกินบางทีมันก็ยากเหมือนกัน
เออ
<laughs> เพราะว่ามันต้องแบบกินให้ บางทีต้องแบบ ห้ามื้ออย่างเงี้ยต่อวันครับมันก็แบบเหมือนต้องซอยมื้อถี่ๆเข้าไปแล้วแบบยิ่งเราไปกองอย่างเงี้ยมัน เวลามันก็อาจจะไม่ได้ไปด้วย ก็พยายามกินให้ได้มากที่สุดในแบบทุกมื้อของกองหมดเลยข้าวกองนี่อร่อยกินกินหมด
คุยกับบอกคุยกับพี่นัททิวไหมว่าอยากจะให้มันถึงประมาณเมื่อไหร่จะได้เห็นร่างทองของเราช่วงเวลาสามเดือนหรือว่า เดือนหนึ่งเดือนครึ่งเร่งรัดที่เขาชอบเร่งรัดกันอย่างเงี้ย
เร่งรัดกันเอาจริงตอนนี้คือ breakdown ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า มันออกมายังไงบ้างคือตารางนี้ค่อนข้างจะแบบล็อกไว้แบบ กอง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 หมดเลยครับก็ พยายามเข้า เข้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับก็ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ กับชาลีเวอร์ชันนี้ครับ
แสดงว่าต้องถ่ายพี่เป๊ปให้จบก่อนแล้วเข้าไปถ่ายซีรีส์ที่เราเล่นคู่กันใช่ไหมหรือว่า
อ๋อมีสิงสาราตายอีกเรื่องหนึ่งครับก็อันนั้นจะเป็น เนื่องด้วยมันเป็นผู้กำกับคนเดียวกันเป็นพี่ปีเตอร์ใช่พี่ปีเตอร์เหมือนกันก็ใช่เราจะ
พี่ปีเตอร์
work ทำตรงส่วนของ
พี่เป๊ป
PitBabe ให้ให้เสร็จก่อนแล้วก็ไปเวิร์กช็อปแล้วก็ไปต่อที่สิงสาครับก็ สิงสาน่าจะ
ครึ่งปีหลังหรือว่าท้ายปีหลัง
เป็น น่าจะเป็นท้ายปีหลังไปเลยครับท้ายปีหลังเลยอันนั้นเพราะว่าอุ้ยแต่ตอนนี้นี่ทุกคนนี่ได้ดูแบบพวกผมในทุกวันศุกร์นะตอนนี้
อ่า
เพราะว่า เมื่อเมื่อวันที่ผ่านไปนี่คือ Boys Journey on แล้ว Boys Journey Outing ฟินนอกบ้านดูได้เลย
อ้าวแล้วไม่ไปดูเมื่อวานวะ เมื่อวานวันเสาร์ก็มี
หืม
ใช่ฉันก็ดูเมื่อวานวันเสาร์
วันศุกร์ครับวันศุกร์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับแล้วก็ใช่วันเสาร์จี
อ๋อวันเสาร์ จี เอ็ม เอ็มยี่สิบห้า
เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
อ่า
ก็มีสองอันแล้วก็ใน YouTube Change สองห้าหนึ่ง Facebook ก็มีครับดูได้ทุกที่
อ่าเป็นยังไงเป็นไงบ้างประสบการณ์ในทะเลของเราบานาน่าโบ๊ท
โอ้โหบอกได้เลยนะมันเป็นการถ่ายรายการที่ ไม่ต้องเน้นสคริปต์สาระอะไรไม่มีไม่มีเลย <laughs> ก็คือไปถึงนี่คือให้พวกเราสิบสองคนเนี่ยเข้าไปปั๊บมีโจทย์โยน challenge เกมเข้ามาและและตีกันเลยตีกันตรงนั้นเลยทำอะไรก็สู้กันให้สุดและบอกได้เลยว่าทุกคนนี่คือ เหมือนแบบ หิวกระหายชัยชนะสู้กันแบบสุดใจ
เออ อ่า
อย่างที่ทุกคนได้ดู อี พี หนึ่งไปนะบอกเลยมีแต่ความฮามีแต่มีมเต็มไปหมดแน่นอน
อืมมันเหมือนไปออกออกเข้าค่ายเนอะ
มันเหมือนไปเที่ยวเลยผมว่ามันเหมือน
จริงเหรอเพราะแต่ละคนพอเล่นบานาน่าโบ๊ททุกคนดูเหนื่อยมากดูบอกว่าไม่เห็นอยากจะลงต้องทำทำตามตัวเลขใช่ไหมที่เขา
<laughs> มัน ใช่ในเกมเกมมันนั้นเป็นเกม Banana Boat ที่จะแบ่งทีมสองทีมแล้วมันจะแบบจับว่าใครได้แบบรูทไหนของผมได้เป็นตัวแบบเลขแปดอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่า
อันนั้นก็จะยากหน่อยแบบต้องจับโอ้โห แล้วถือ GoPro ไปด้วยแล้วหล่นน้ำสนุก
อืม
บอกเลยมัน
เออเป็นไงบ้าง feedback พอ on air ไปหลายคนก็บอกโอ้โหทุ่มเทกันมาก
โอ้โหเห็นทุกคนบอกฮาฮาหมดฮาขำน้ำตาเล็ด <laughs> คือเอาจริงบรรยากาศในตอนถ่ายนี่ก็ฮาแล้วพอตัดออกมานี่ก็ฮาไปอีกแบบนึงเหมือนกันตอนนั้นคือแบบทุกคนนี่คือแบบ คิดอะไรออกพูดอะไรพูดป๊อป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 สวนกันไปสวนกันมาเต็มไปหมดต่อต่อมุกรับมุกอะไรกันโบ๊ะบะมันมากในในกองเนี่ย ก็ อี พี ต่อๆไปแล้วกันครับบอกเลยว่ามันเลยก็สนุกยิ่งกว่าเดิมแน่นอน
ก็คือไม่มีใครห่วงหล่อเพราะว่าไม่มีเวลาห่วง
โอ้โหบอกเลย เดี๋ยวหลังๆเนี่ยตัวหุ่นเละตุ้มเป๊ะ <laughs> มีสุดๆมีทุกทาง
เออ
อันนี้ยังแบบแค่ทะเลอาจจะเป็นน้ำหลังๆนี่เริ่มเริ่มไปเรื่อยละ
อ่า
เริ่มมีบทลงโทษที่มันแบบหนักขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
แล้วคือแบบ คือด้วยความที่เราเล่นกันจริงจังนี่แหละมันก็เลย <laughs> มันก็เลยแบบ มันอะ
มันได้อะไรไหมนะพอจบ อี พี หนึ่ง ได้จริงจังมันมีรางวัล
คือคือมันจะได้เป็นตัวคะแนน เอ็ม วี พี
เออ
ที่เขาที่แบบในซีซั่นหนึ่งในปีนู้นที่ผ่านมาก็ เอ็ม วี พี เนี่ยเขาจะสะสมใครได้มากสุดก็ได้รางวัล รอบที่แล้วรอบที่แล้วพี่นัทได้อ่าได้เป็นแบบคูปองแบบอะไรอะบุฟเฟ่แบบร้อยร้อยรอบร้อยที่อย่างนั้นแต่เขาบอกการันตีมาว่ารอบนี้เนี่ยรางวัลยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอน
อืม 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 พี่นัทไม่น่าจะได้เพราะว่าพี่นัทดูอ่อมตั้งแต่ อี พี แรก
วิ พี่นัทเขาเอาเรื่องเอาเรื่องจริงๆ
เออ
อีพีอื่น
เขาเขาซ่อนเหรอเขาแอบซ่อนเหรอ
อี พี อื่นเขานี่ใจสู้สุดๆแต่บอกเลยว่า
เออ
มันมีทั้งแบบเกมที่เป็นทีมแล้วก็เกมที่เป็นเดี่ยว
อืม
อันนี้คือ ตอนเป็นทีมเนี่ยมันจะช่วยกันแล้วก็ตีกันในฝ่ายตรงข้าม แต่เป็นเดี่ยวเนี่ยมันก็แบบ
ไม่มีพี่มีน้อง
มันต้อง ถูกแล้วมันต้องมีการใช้ไหวพริบคุณต้องรู้จักการวางแผน you know strategy
อ่ะแล้วพอเราเออพอเป็นเกมเดี่ยวเนี่ยกังวลใครมากที่สุด
เออ กังวลใครมากที่สุดเหรอ
คิดว่ามันคิดว่าคนนี้คือคู่แข่ง
อืม พี่พาเวลอะจริงพี่พาเวลน่ากลัวเพราะว่าเขาจะแบบ
เรากังวลเขาไปหมดทุกอย่างเลยเด้อ
เขาเขาเขารู้ทันผมไงนี่เขาแบบอยู่กับผม
แล้วทำไมเราอ่อนด้อยให้เขาแล้วทำไมเราไม่รู้ทันเขาเหรอ
เขาก็รู้ เขาก็รู้ทันผมเหมือนผมก็รู้ทันเขาเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่แบบอยู่ด้วยกันบ่อยอย่างเงี้ยเขาจะแบบจับทางได้ว่าอ่านี่จะทำแบบนี้แน่นอนนี่
อ่ะพอเรารู้ว่าเขาจับทางได้เรามีทริคไหมว่าอย่ามารู้ทัน
บางทีเราก็ต้องใช้ทริคนั้นไปก่อนเพราะว่าอีกสิบเอ็ดคนอีกสิบคนที่เหลือเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ทริคนี้เราต้องใช้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเหลือกันสองคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรามาค่อยซัดกันทีหลัง
ไม่มี อ๋อให้ตายใจให้ตายใจ สรุปตายใจเอง
ถูกบางทีก็โดนโดนเองเรียบร้อย
มีชนะกับเขาบ้างไหมคะเนี่ย
นี่มีชนะอยู่แล้วแน่นอนระดับนี้
อ่ะอีพี ไหน spoil ได้ไหมพี่จะจับตามอง
อี พี ไหนเหรอ ชนะ
น่าจะยากอะเพราะยังนึกนานเลย
คือคือเอาจริงนะผมยังไม่รู้ว่าที่ถ่ายไปเนี่ยอันไหนมันออน อี พี ไหน
อ๋อ
<laughs> แต่มันไปกันหลายที่มากบอกเลยโอ้โหลุยป่าโอ้โหฝ่าดงตุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สุดๆอ่ะ
อ่ะให้ฝากรายการ
<laughs> ก็อยากจะฝาก
มีกี่ อี พี นะ
มี สิบสาม อี พี ครับก็ฝากรายการ Boys Journey Outing ฟินนอกบ้านนะครับดูได้ทุกวันศุกร์เวลา สี่ทุ่มสิบห้า ครับทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับแล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า วันเสาร์เวลา สี่ทุ่มครึ่งครับแล้วก็สามารถดูได้ช่องทางออนไลน์ครับแบบ Unlimit ไปเลยครับกับ เอ่อ Change สองห้าหกหนึ่งครับแล้วก็ Facebook Pit Babe The Series แล้วก็ Change สองห้าหกหนึ่งครับ สิบสาม ตอนยาวๆจ้ะแล้วไปต่อ Pit Babe กันเลย
อ่าอินเสิร์ตจ้า